สวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูก็นำพระมาทำการไลฟ์ให้พี่ พี เอฟ ซี รับชมกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง สอง หก สี่ สอง ค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะคะ สะดวกแอดไลน์ ลิงก์แอดไลน์จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเป็นองค์แรกกันเลยนะคะ เป็น รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญพระครูวิบูลย์ธรรมประธรรมประภาสนะคะ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะคะ ของวัดทุ่งเสมอค่ะ วัดทุ่งเสมอ พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่ง หนูขอที่ สองร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ มาเป็น อ่า พระอุปคุตนะคะ พระอุปคุตหลวงปู่หงค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นอ่าหลวงปู่เขียนนะคะ เป็นหลวงปู่เขียน วัดสำนักขุนเนนะคะ เก่ามากเลยนะคะ หล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่เขียนรายการนี้เป็นรายการที่สาม หนูขอที่ สองร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ มาเป็นอ่าแหวนไนกี้ของเมืองนอกค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ ผู้ชายนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ นี่นะคะ แหวนไนกี้ สภาพยังสมบูรณ์นะคะ รายการนี้หนูขอที่ สองร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สี่นะคะ ผู้ชายใส่ได้นะคะ เป็นแหวนใหญ่มากเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จวัดระฆังเก่าๆเลยนะคะ เป็นอ่าพระกุสองคลองค่ะ นี่นะคะ สมเด็จอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ กรุวัดอ่ากรุสองคลอง รายการนี้หนูขอที่ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ห้าด้วยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกมาเป็นแหวนอีกหนึ่งวงนะคะ เป็นแหวนหลวงปู่แหวนนะคะ แหวนหลวงปู่แหวน นี่นะคะหลวงปู่แหวนรายการนี้หนูขอที่ รายการต่อไปนะคะมาเป็น อ่าหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวด เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะหนูขอที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดรายการนี้หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ นี่นะคะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิม ขอที่ สองร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ มาเป็นจอบใหญ่ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นจอบเป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะคะพี่ๆ จอบรายการนี้นะคะ ขอที่สามร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นอา หลวงพ่อเฮงวัดโสภารามนะคะ หลวงพ่อเฮงวัดโสภาราม รายการ นี้นะคะขอที่สี่ร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะมาเป็น ฐานใต้ฐาน ใต้ฐานหลวงพ่อเพชรนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อโต เก่าๆวัดเก่าๆนะคะรายการนี้หลวงพ่อโตรายการนี้หนูขอที่สองร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่สิบนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อโตสองร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นอ่าพระใต้ฐานหลวงพ่อเพชรค่ะ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรนะคะ พี่พี เอฟ ซี ดูนะคะมีคราบดินคราบอะไรติดอยู่ตามองค์ด้วยนะคะ เก่าๆแบบนี้เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะหนูขอที่ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะรายการที่สิบสองนะคะมาเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นี่นะคะ หลวงพ่อคูณรายการนี้หนูขอที่ สองร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะมาเป็นอ่า คุณอ่าสมเด็จนะคะ สมเด็จเนื้อแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมรายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น ภาพถ่ายค่ะภาพถ่ายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่นะคะ ภาพถ่าย รายการนี้นะคะ หนูขอที่ สามร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นอ่า เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า หลวงปู่ทวดรายการนี้สวยนะคะพี่ๆ เป็นอ่าปี สองพันสามสิบแปดค่ะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวด รายการนี้หนูขอที่ สามร้อยบาทค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดรายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นอ่าเหรียญพระราชินีกับอ่าพระราชานะคะ เหรียญพระราชินีกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นเหรียญปีสองหนึ่ง เหรียญใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ หนูขอที่ อืม ขอที่ยี่สิบ อ่า ขอที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ มาเป็น อ่า หลวงพ่อเงิน เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะ หนูขอที่ สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นซุ้มกอกำแพงเพชร องค์จิ๋วๆเล็กๆน่ารักแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่ปิดไม่ได้แล้วนะคะ องค์นี้ จิ๋วๆเล็กๆ พริกขี้หนูน่ารักแบบนี้นะคะ หนูขอที่ อ่า สี่ร้อยบาทค่ะ เป็น อ่า ซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น อ่า พระกุค่ะ เป็น พระกุทางเหนือเก่าโบราณไม่ทราบที่เลยนะคะ พี่ๆ รู้แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นของทางเหนือนะคะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าหนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา นี่นะคะ หลวงพ่อจาดหนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดขอที่สามร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดนามเป็นอ่ามเหสวน อยู่ในกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มเหสวนรายการนี้นะคะ หนูขอที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นอ่าพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ นี่นะคะ พระปิดตารายการนี้นะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามมาเป็นอ่าภาพถ่ายหลวงพ่อแดงค่ะ ภาพถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ หายากมากเลยนะคะ ภาพถ่ายแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่จะปิดนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อแดงหนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่นะคะ ขอที่สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ อ่า เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่เป็น อ่า หลวงพ่อเดิมค่ะ ยี่สิบสี่มาเป็นหลวงพ่อเดิม เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเดิมรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า หนูขอที่ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น อ่า สมเด็จ อ่า สมเด็จวัดระฆังเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ อยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จรายการนี้หนูขอที่ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ นี่นะคะ สมเด็จ ขอที่ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการปิดท้าย เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ มาเป็นอ่า ตะกรุดฝาบาทนะคะ ตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรค่ะ นี่นะคะ ตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อพิษ รายการปิดท้ายหนูขอที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ รายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ อี พี ที่ สี่สิบสาม ได้จบลงแล้วนะคะ หนูขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ วันนี้อาจจะมีเบอร์เล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเริ่มจะไม่สบายแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงขาดหายบางตอนต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ